พระพุทธรูปองค์นี้แตกกลางดึก แต่สิ่งที่พบอยู่ข้างในกลับทำให้ตำรวจต้องผงะ เสียงกรีดร้องที่ไม่มีต้นเสียง ดวงตาที่ยังลืมอยู่ในความมืด ความลับที่ถูกฝังไว้หลายร้อยปีกำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าทิ้งแสงสุดท้ายไว้บนยอดเขาเล็กๆ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้แห้งทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆ บริเวณวัดร้างกลางป่าลึกเงียบสงัด พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางศาลาไม้เก่า รอยแตกร้าวปรากฏบนพระพักตร์ขององค์พระ เจ้าอาวาสเล่าว่าเกิดเสียงดังกลางดึกเมื่อคืน ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าสิ่งชั่วร้ายกำลังตื่นขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ พวกเขาเดินทางมาถึงพร้อมไฟฉายและอุปกรณ์ แสงไฟส่องสะท้อนผิวพระพุทธรูปที่เริ่มลอกล่อน เสียงรองเท้าบูทย่ำพื้นไม้เก่าดังสะท้อนก้อง สารวัตรวินัยค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มือของเขาลูบผ่านรอยแตกร้าว จู่ๆเศษปูนหลุดออกมาอย่างง่ายดาย สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนชะงักทันที ไม่ใช่ทองคำหรือพระธาตุอย่างที่คาดไว้ แต่เป็นกระดูกมนุษย์สีดำสนิทซ้อนเรียงกันเป็นชั้น กลิ่นเหม็นคาวโชยออกมาอย่างรุนแรง สายลมที่พัดผ่านนำพาความเย็นเยือกมาเกาะผิว ตำรวจนายหนึ่งอาเจียนทันทีที่เห็นภาพตรงหน้า แสงไฟจับไปยังช่องลึกด้านในขององค์พระ ภายในมีรูปสลักประหลาดคล้ายใบหน้าคนกำลังแผ่เสียงร้อง ผนังภายในเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนคล้ายอักขระโบราณ สารวัตรวินัยยื่นมือเข้าไปแตะโครงกระดูก จู่ๆอุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างฉับพลัน ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาวในอากาศ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หูเขา ปล่อยข้าออกไป เขาชะงักลมหายใจติดขัด สายตาหันกลับไปมองตำรวจคนอื่น แต่ทุกคนยืนนิ่งไม่ไหวติงราวกับถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่ง จู่ๆไฟฉายดับลงพร้อมกันทุกกระบอก ความมืดเข้าครอบคลุมศาลาอย่างสมบูรณ์ เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจากภายในองค์พระ ดวงตาแดงฉานจ้องมองออกมาอย่างอาฆาต ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องจากภายในหัวของตนเอง เสียงที่ไม่ใช่ของตนแต่ดังก้องรบกวนและกัดกินสติ ร่างหนึ่งค่อยๆคลานออกมาพร้อมเสียงขูดผนัง กลิ่นเหม็นเน่าหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก สารวัตรวินัยพยายามยกปืนแต่แขนกลับชาไร้เรี่ยวแรง หัวใจเขาเต้นแรงราวจะระเบิดออกจากอก สิ่งที่คลานออกมานั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรพบเจอ มันไม่มีผิวหนังมีเพียงกล้ามเนื้อแดงฉานเปื้อนเลือดแห้ง ฟันแหลมคมเรียงกันเป็นแนวยาวจนถึงหู มันจ้องตาเขาพร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เสียงกระดูกหักดังขึ้นจากในตัวมันเอง ตำรวจคนหนึ่งกรีดร้องแล้วล้มลงทันที เลือดไหลจากตาของเขาราวกับน้ำตาแห่งความสยอง สิ่งนั้นหันไปมองช้าๆทีละคน ไม่มีใครขยับไม่มีใครหนี ทุกคนกลายเป็นนักโทษของความเงียบงัน และสิ่งที่อยู่ภายในพระพุทธรูปนั้น สิ่งนั้นเริ่มขยับร่างอย่างเชื่องช้า เสียงกล้ามเนื้อเสียดสีกันดังกึกก้องในความเงียบ มันเดินตรงมาหาสารวัตรวินัย ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความกระหาย ลมหายใจของมันร้อนเผาแต่มีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนเนื้อที่เน่ามานานหลายศตวรรษ สารวัตรพยายามก้าวถอยหลังแต่ขาของเขาแข็งเหมือนถูกฝังลงในพื้น เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากในอกของมัน เสียงที่ฟังราวกับหลายร้อยเสียงพูดพร้อมกัน มันยื่นมือที่ยาวผิดธรรมชาติมาทางหน้าเขา ปลายนิ้วเรียวยาวมีเล็บคมเหมือนมีด สัมผัสแรกทำให้ผิวหนังของสารวัตรเย็นเฉียบทันที ภาพหลอนแล่นเข้าสู่หัวสมองเขาอย่างรุนแรง เขาเห็นภาพผู้คนถูกจับขังไว้ในพระพุทธรูปนี้ เห็นพิธีกรรมบางอย่างที่ใช้เลือดมนุษย์เป็นเครื่องสังเวย เสียงสวดที่ไม่มีใครเข้าใจดังก้องอยู่ในหัว เขารู้ทันทีว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ผีธรรมดา แต่มันคือบางสิ่งที่เก่าแก่กว่า ดึกดำบรรพ์กว่า และโหดร้ายกว่าโลกใบนี้จะรับไว้ได้ ตำรวจอีกคนเริ่มสวดบทมนต์เสียงสั่น แต่นั่นกลับทำให้สิ่งนั้นแยกเขี้ยวราวกับโกรธจัด เสียงคำรามดังก้องจนหน้าต่างไม้เก่าๆ สั่นสะเทือน ศาลาทั้งหลังเหมือนจะถล่มลงได้ทุกเมื่อ พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มแตกร้าว ฝุ่นลอยอบอวนในอากาศปะปนกลิ่นโลหิต ดวงตาของสิ่งนั้นเรืองแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแสงไฟฉายที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นมาเองโดยไม่มีเหตุผล และทุกคนได้เห็นเต็มตาว่าภายในพระพุทธรูปนั้น ยังมีอีกหลายร่าง หลายกระดูก และหลายดวงตา ที่ยังเปิดอยู่ และกำลังมองออกมาพร้อมกัน ทุกดวงตาจ้องตรงมาที่พวกเขาไม่กระพริบไม่ไหวติง เป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความเกลียดชังและการรอคอย บางดวงตาใหญ่โตจนล้นเบ้าตาบางดวงแห้งเหี่ยวไร้แววชีวิต เสียงกรีดร้องที่ไม่มีต้นทางเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกว่าครั้งก่อนและแหลมแทงหูจนแทบทนไม่ได้ สารวัตรวินัยยกมือปิดหูแต่เสียงยังคงก้องอยู่ในหัว ราวกับเสียงนั้นกำลังพูดจากข้างในตัวเขาเอง ตำรวจอีกสองนายทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก หนึ่งในนั้นเริ่มพูดพึมพำเป็นภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก ลิ้นของเขาขยับเร็วผิดปกติดวงตากลอกไปมาอย่างบ้าคลั่ง สารวัตรคว้าบ่าเขาไว้แต่เขากลับหัวเราะเสียงสูง จากนั้นก็หยิบมีดพกของตัวเองออกมา โดยไม่ลังเลเขากรีดหน้าผากตัวเองเป็นรูปสัญลักษณ์ประหลาด เลือดไหลอาบหน้าแต่เขายิ้มด้วยความสุข ร่างของเขาเริ่มกระตุกและร่างกายบิดเบี้ยวอย่างไม่เป็นธรรมชาติ บางอย่างกำลังเข้าไปแทนที่ภายในตัวเขา ร่างของสิ่งที่คลานออกมาจากองค์พระยืนนิ่งมองดูเหตุการณ์อย่างพึงพอใจ จากด้านหลังศาลาเสียงกลองดังขึ้น ช้าหนักและเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเป็นสัญญาณของพิธีกรรมบางอย่างที่เริ่มต้นอีกครั้ง ไฟในศาลาเริ่มเปลี่ยนสีกลายเป็นแสงแดงสลัวเหมือนเปลวไฟนรก บนผนังปรากฏเงาเดินวนเป็นวงกลมทั้งที่ไม่มีใครขยับ ทุกเงาล้วนเป็นเงาของสิ่งมีเขาตาเดียว และมือมากกว่าสี่ข้าง สารวัตรหันไปมองประตูทางออก แต่มันหายไปแล้ว เหลือเพียงผนังปิดทึบและอัครแปลกตาสว่างขึ้นทุกวินาที อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับอยู่ในเตาเผา เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของหลายร้อยคน ร้องขอความเมตตาร้องหาทางหนีร้องให้จากใต้พื้นไม้ ทุกเสียงดังขึ้นพร้อมกัน และพื้นใต้เท้าก็เริ่มสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆ พื้นไม้แตกร้าวเสี้ยนไม้พุ่งกระจายราวกับระเบิดเล็กๆ ช่องว่างเปิดออกเผยให้เห็นโพรงลึกมืดดำอยู่ข้างใต้ กลิ่นคาวเลือดและเน่าเหม็นพวยพุ่งขึ้นมาทันที สารวัตรวินัยก้าวถอยอย่างไม่รู้ตัว แต่มือที่มองไม่เห็นกลับคว้าข้อเท้าเขาไว้แน่น เย็นจัดแข็งแรงและเปียกชื้นเหมือนมือศพที่เพิ่งขุดขึ้นจากดิน เขาตะโกนเรียกตำรวจอีกคน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ทุกคนจ้องนิ่งไปยังโพรงลึกนั้นราวกับถูกสะกด จากในความมืดเสียงครางเบาๆดังขึ้นเป็นจังหวะ เจ้ามาช้าไป เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่ดังพอให้ได้ยินชัดเจนในหัวใจ สารวัตรพยายามสะบัดเท้าแต่ยิ่งดิ้นมือยิ่งรัดแน่น รอยช้ำเริ่มปรากฏบนข้อเท้าเป็นสีม่วงคล้ำ จากข้างในโพรงเงาร่างคลานขึ้นมาอีก แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนร่างแรก มันสูงกว่า ผอมยาวกว่า และมีเขาโค้งสองข้างศีรษะ ร่างนั้นลากบางสิ่งติดตัวมาด้วย เป็นถุงผ้าสีดำผืนใหญ่เปื้อนเลือดที่แห้งกรัง มันโยนถุงลงบนพื้นตรงหน้าสารวัตร เสียงภายในถุงเคลื่อนไหวแผ่วเบาเหมือนบางสิ่งยังมีชีวิต สารวัตรมองมันอย่างลังเลมือเริ่มสั่น มือหนึ่งของร่างสูงยื่นออกมาบังคับให้เขาเปิดถุงนั้น เขาไม่อยากรู้ แต่ไม่สามารถขัดขืนได้ มือของเขาค่อยๆดึงเชือกออก ผ้าเปิดช้าๆเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน เป็นหัว หัวของใครบางคนที่ยังลืมตาอยู่ และดวงตานั้น คือดวงตาของเขาเอง ดวงตาคู่นั้นมองเขามองทะลุเข้าไปในวิญญาณ เขากรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นไม่หลุดออกมา เหมือนคอถูกปิดกั้นด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น จากข้างหลังเสียงกระดิ่งดังขึ้นหลายจังหวะ เสียงฝีเท้าเบาๆล้อมรอบพวกเขาทั้งหมด ใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังเดินเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ฝีเท้านั้นหนักแน่นแต่ช้าและมั่นคง เสียงเหมือนเกือกเหล็กกระทบพื้นไม้เก่าทุกย่างก้าวทำให้ศาลาสั่นสะเทือนเล็กน้อยเงายาวปรากฏขึ้นที่ขอบผนังลากผ่านไปช้าๆเงานั้นสูงผิดปกติศีรษะคล้ายมงกุฎงอกจากกระดูกร่างทั้งหมดปกคลุมด้วยผ้าดำขาดรุ่งริ่งเมื่อมันก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟในศาลาก็ดับวูบลงอีกครั้งเหลือเพียงแสงสลัวจากอักขระบนผนังที่เรืองแสงสีแดงเลือดดวงตาของสารวัตรวินัยเบิกกว้างเมื่อเห็นหน้าของสิ่งนั้นมันไม่มีผิวหนังมีเพียงกะโหลกที่เปื้อนคราบเลือดเก่าดวงตาของมันคือหลุมลึกสีดำที่ไม่มีจุดจบริมฝีปากแห้งและแหว่งของมันขยับช้าๆพวกเจ้าปลุกข้าข้าตื่นแล้ว เสียงของมันคือเสียงกรีดร้องหลายพันเสียงรวมกัน มันเอื้อมมือออกมาชี้ตรงมาที่สารวัตรเขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นทันทีลมหายใจขาดห้วงหูอื้อและความมืดเริ่มไหลเข้าตาตำรวจคนหนึ่งพยายามหนีแต่ประตูกลับกลายเป็นผนังทึบอีกคนล้มลงชักกระตุกน้ำลายฟูมปากสิ่งที่อยู่ในองค์พระพุทธรูปยังคงจ้องมองไม่ขยับเหมือนรอรอให้พิธีบางอย่างสมบูรณ์ในขณะนั้นเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังในทุกมุมห้องไม่ใช่คำสวดไม่ใช่ภาษาคนแต่เป็นเสียงที่จิตใต้สำนึกเข้าใจทันทีว่าเป็นคำสาปและไม่มีทางหนีจากมันได้อีกแล้วเสียงคำสาปยังคงก้องอยู่ในหัวราวกับเล็บหลายร้อยเล็บขูดผนังภายในจิตใจสารวัตรวินัยทรุดเข่าลงกับพื้นเลือดเริ่มไหลออกจากจมูกหูและดวงตาเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังไหลเข้ามาแทนที่ความคิดภาพในหัวของเขาถูกแทนด้วยภาพเปลวไฟภาพของผู้คนที่ถูกเผาทั้งเป็นในวิหารโบราณเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงคำสวดผสมกันจนไม่อาจแยกได้เงาร่างสูงในผ้าดำก้าวมาหยุดตรงหน้าเขามันยกมือขึ้นอย่างเชื่องช้านิ้วเรียวยาวชี้ไปยังอกของสารวัตรทันใดนั้นหน้าอกของเขาเริ่มร้อนขึ้นอักขระโบราณลุกไหม้บนผิวหนังของเขากลิ่นเนื้อไหม้ลอยคลุ้งไปทั่วศาลาเขากัดฟันแน่นพยายามไม่กรีดร้องแต่ความเจ็บปวดนั้นไม่ใช่แค่ทางกายมันลึกลงไปถึงกระดูกถึงวิญญาณสิ่งนั้นพูดอีกครั้งวิญญาณของเจ้าจะไม่เป็นของเจ้าอีกต่อไปเสียงหัวเราะดังขึ้นจากใต้พื้นศาลาจากผนังจากทุกมุมของห้องเงาทุกเงาบนผนังเริ่มเคลื่อนไหวพวกมันหมุนวนล้อมรอบสารวัตรวินัยเสียงกระดิ่งดังหนักขึ้นรวดเร็วขึ้นราวกับหัวใจของพิธีกรรมกำลังเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆสายลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามาแม้ไม่มีหน้าต่างเปิดเทียนทุกเล่มในศาลาติดไฟขึ้นเองแต่เป็นไฟสีดำเปลวไฟที่ไม่มีแสงมีแต่เงาและในเปลวเงานั้นเผยให้เห็นอีกหนึ่งร่างร่างที่ผิวหนังไม่เกรียมแต่ยังยืนอยู่ดวงตาแดงฉานและกำลังยิ้มยิ้มที่สารวัตรรู้จักดีเพราะนั่นคือตัวเขาเองอีกคนหนึ่งสารวัตรวินัยจ้องมองร่างนั้นดวงตาเบิกกว้างด้วยความสับสน เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าแต่ไม่ใช่เขาอีกต่อไป รอยยิ้มของร่างนั้นเต็มไปด้วยความวิปลาส ริมฝีปากฉีกกว้างจนถึงใบหูเผยฟันที่แดงฉานจากเลือดสด ร่างเงานั้นยกมือขึ้นช้าๆทำท่าทางเลียนแบบเขาแปะทุกท่า แต่ในมือของมันกำบางสิ่งไว้แน่น สารวัตรมองลงไปเห็นชิ้นส่วนของหัวใจที่ยังเต้นอยู่ เลือดย้อยลงมาตามปลายนิ้วเป็นหยดๆ เสียงหัวใจเต้นของเขาชะงักไปเพียงชั่วขณะ แล้วเริ่มกลับมา แต่เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจในมือนั้น ไม่ใช่ในอกของเขาอีกต่อไป เขารู้สึกวูบเหมือนร่างกำลังถูกกลวงออก เบาหวิวแต่หนาวเหน็บ ร่างที่ไม่เกรียมยิ้มกว้างขึ้นอีก จากนั้นมันก้าวมาข้างๆเขา และวางมือลงบนไหล่ของเขาเบาๆ ทันใดนั้นความทรงจำของเขาเริ่มไหลออกจากหัว เหมือนสายน้ำที่ไหลกลับต้นน้ำ ภาพในวัยเด็ก ภาพครอบครัว ภาพการฝึกตำรวจ หายไปทีละฉากทีละตอน แทนที่ด้วยภาพใหม่ ภาพของการทรมานภาพของการสังเวยภาพของความตาย เขากำลังกลายเป็นบางอย่าง บางอย่างที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชื่อหรือมีชีวิต ดวงตาอีกคู่หนึ่งงอกขึ้นบนหน้าผากของเขา เลือดไหลรินจากเบ้าตาเดิมเหมือนเสียน้ำตาให้ตัวเอง ตำรวจคนสุดท้ายในห้องเริ่มร้องไห้สั่นสะท้าน เขาเห็นทั้งหมด และรู้ว่าไม่มีใครจะออกไปจากที่นี่ได้อีกแล้ว เขาถอยหลังจนชนผนัง แต่ผนังนั้นเปลี่ยนเป็นมือหลายสิบมือ มือที่เย็นเฉียบและเปื้อนโคลน พวกมันจับเขาไว้แน่น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง เจ้าคือรายถัดไป มือเหล่านั้นเริ่มดึงตัวเขาเข้าไปในผนังอย่างช้าๆ ปลายนิ้วขูดผิวจนเลือดซึมแรงดึงแน่นขึ้นทุกวินาที เขาตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีใครขานตอบ เสียงของเขาถูกกลืนหายไปกับความเงียบลึกของสถานที่นั้น สารวัตรวินัยหันไปมองร่างของตนเองที่ไม่เกรียม มันยังคงยืนยิ้มอยู่ใบหน้าแฝงความพึงพอใจ แต่ตอนนี้มันสวมเครื่องแบบตำรวจของเขาแล้ว ป้ายชื่อยังติดอยู่ตรงอก วินัยอินจันทร์ สิ่งที่อยู่ภายในพระพุทธรูปเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ร่างกระดูกที่นั่งสงบนิ่งค่อยๆหันหน้ามาทางเขา ดวงตาของมันเรืองแสงสีเหลืองทองราวกับมีชีวิต พวกมันทั้งหมด ต่างยิ้มพร้อมกัน เสียงกรีดร้องโหยหวนระลอกใหม่ระเบิดออกจากใต้พื้นศาลา และเสียงสวดมนต์โบราณเริ่มกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงในหัวแต่คือเสียงจริงที่ก้องสะท้อน ผนังศาลาเริ่มขยับหายใจเหมือนสิ่งมีชีวิต แสงไฟดำเต้นรำรอบตัวเขา จากเบื้องล่างเงาดำหนาแน่นคืบคลานขึ้นมาพันรอบข้อเท้า มันลื่นเย็นและเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ดวงตาของสารวัตรเริ่มพร่ามัว โลกทั้งใบกลายเป็นสีแดงเลือดและดำมืด มือทั้งหมดกระชากเขาอย่างแรง ครึ่งตัวของเขาหายเข้าไปในผนัง ร่างไม่เกรียมของเขาเองยังคงยืนมองไม่กระพริบตา ก่อนจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเสียงแหบพร่า ตอนนี้ข้าอยู่ข้างนอกแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ดังก้องราวกับคำสาปพันปี มันดังสะท้อนอยู่ในทุกมุมศาลาราวกับผนังทุกด้านเป็นปากของมัน ร่างไม่เกรียมในเครื่องแบบตำรวจก้าวเดินอย่างมั่นคง แสงไฟสีดำดับลงตามจังหวะการเดินของมัน ทีละก้าวทีละดวง เหลือเพียงความมืดปกคลุมทุกอย่าง สารวัตรวินัยหายวับเข้าไปในผนัง ไม่มีร่องรอยไม่แม้แต่เสียงสุดท้าย เพียงพื้นไม้ที่แตกร้าวและรอยเลือดที่ยังอุ่น ภายในพระพุทธรูปเสียงเคลื่อนไหวยังคงดำเนินต่อ กระดูกที่ซ้อนกันเป็นชั้นเริ่มขยับประสานกันเป็นรูปร่างใหม่ เสียงกระดูกกกระทบกันดังลั่นเหมือนค้อนตีหิน ดวงตานับสิบลืมขึ้นพร้อมกันภายในช่องว่างขององค์พระ ทั้งหมดเรืองแสงด้วยสีที่ไม่มีชื่อ ร่างไม่เกรียมหยุดยืนตรงกลางศาลา ยกมือขึ้นอย่างช้าๆแล้วหลับตา ลมทั้งศาลาหยุดนิ่งทันที แม้แต่ฝุ่นในอากาศก็ลอยค้างอยู่ ทุกสิ่งเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ประตูศาลาซึ่งเคยหายไปปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม มันถูกสร้างจากกระดูกขึงด้วยเส้นเอ็นและประดับด้วยดวงตา ดวงตาทุกดวงขยับไหวมองไปคนละทิศทาง แล้วทั้งหมดหันมาพร้อมกัน จ้องตรงมาที่ผู้มาเยือนรายใหม่ ร่างไม่เกรียมหมุนตัวกลับช้าและมั่นคง เดินตรงไปยังประตูกระดูกนั้น ทุกย่างก้าวที่มันเดินผ่านรอยเลือดเดิมของตนเอง รอยเท้าใหม่ ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป เมื่อมือของมันสัมผัสบานประตู ดวงตาทุกดวงกระพริบพร้อมกัน และประตูก็ค่อยๆเปิดออก กลิ่นสาบเน่าโบราณทะลักออกมาจากช่องเปิด หนาแน่นหนักอึ้งจนแม้แต่เงามืดยังถอยหนี ด้านหลังประตูไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีแม้แต่ลมหายใจ เป็นเพียงโพรงมืดลึกที่ดึงดูดสายตาเหมือนหลุมศพไร้ก้น ร่างไม่เกรียมยืนอยู่ชั่วครู่ราวกับรอคำอนุญาต แล้วจู่ๆผนังศาลาทั้งสี่ด้านก็เริ่มพ่นเสียงหัวเราะ หัวเราะบ้าคลั่งที่ไม่หยุด เสียงของชายหญิงเด็กคนชรา ปนกันอย่างสับสนจนไม่สามารถแยกเสียงใครออกจากกัน ร่างไม่ก้าวเข้าไปในประตู โดยไม่มีการหันกลับ เท้าของมันจมหายลงไปในความมืดลึก ทุกย่างก้าวเหมือนจมลงในทะเลหมึกที่ไม่มีผิวหน้า เมื่อร่างนั้นหายเข้าไปทั้งหมด ประตูกระดูกค่อยๆปิดลงเอง ช้าๆ แน่นสนิท เสียงสวดมนต์หยุดลงในทันที อักขระบนผนังศาลาเริ่มมอดดับทีละจุด ไฟสีดำหายไปเหลือเพียงแสงจันทร์สลัวจากภายนอกที่ส่องลอดฝาไม้ผุ ในศาลาเหลือเพียงความเงียบ และกลิ่นเลือดจางๆ ศพของตำรวจสองนายยังนอนนิ่งอยู่กับพื้น ร่างบิดเบี้ยวเหมือนหุ่นที่ถูกฉีกออกแล้วเย็บกลับไม่ถูก หน้าพระพุทธรูปกลับมาเรียบสนิทอีกครั้ง ราวกับไม่เคยแตกร้าว ไม่เคยเปิดออก แต่ภายในนั้น บางสิ่งยังคงขยับเบาๆ เฝ้ารอ ใครสักคน คนต่อไป ที่จะเข้ามา เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านหมอกบางเหนือยอดเขา ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินขึ้นมายังวัดร้างหลังไม่ได้เข้าใกล้มานานหลายปี พวกเขาได้ยินข่าวลือ เรื่องตำรวจหายตัวระหว่างปฏิบัติหน้าที่ บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของผู้ร้าย บางคนกลับเชื่อว่า พวกเขาไปล่วงเกินสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เมื่อมาถึงศาลาพวกเขาพบเพียงเงียบงัน ไม่มีเสียงไม่มีร่องรอยของผู้มาเยือน มีเพียงองค์พระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงกลาง สะอาดราบเรียบไร้รอยแตกร้าวใดๆ แม้แต่พื้นไม้ก็ถูกปูใหม่อย่างแน่นหนา ไม่มีร่องรอยของเลือดหรือการต่อสู้ ทุกอย่างดูสงบ จนน่าแปลกใจ แต่เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งก้าวเข้าไปใกล้ สายตาของเขาสะดุดกับสิ่งเล็กๆที่วางอยู่บนฐานพระ มันคือป้ายชื่อเหล็กเล็กๆ มีคราบสนิมเกาะและรอยขีดข่วนรอบขอบ บนแผ่นเหล็กนั้นสลักคำว่า วินัยอินจันทร์ และทันใดนั้นลมวูบหนึ่งพัดผ่านศาลา เบา เย็น และมีกลิ่นเลือดจางๆปะปนในอากาศ เสียงกระดิ่งดังแว่วไกลๆจากที่ไม่มีใครเห็น ชาวบ้านยืนนิ่งหายใจติดขัด ไม่มีใครพูดอะไร และไม่มีใคร กล้าก้าวเข้าไปในศาลานั้นอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วัดร้างแห่งนั้นก็ถูกทิ้งไว้ในความเงียบ และองค์พระพุทธรูปที่ดูเรียบง่าย ก็ยังคงยืนเงียบอยู่ที่เดิม เฝ้ามอง รอ อย่างอดทน เงียบงัน และไม่มีวันลืมสิ่งที่เคยถูกฝังไว้ข้างใน จบบริบูรณ์